โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดให้บริการเนี่ย 24 ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจ Facebook เนี่ยไว้ที่ใต้ล่างคลิปเนาะแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily เนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยนะครับผมขออวดนะในส่วนตัวของสัตว์ขี่ใหม่ของผมหน่อยแล้วกันเพราะว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาใช้นะครับหรือเรียกได้ว่าเพิ่งชนะในส่วนตัวของอีเวนต์ต่างๆเนาะก็จะเป็นตัวของร้านสัตว์ขี่พุ่งทะลวงนะครับซึ่งปัจจุบันผมมีคำสั่งขี่ทะยานประมาณ 13 ชิ้นใช่ไหมซึ่งผมสามารถซื้อได้ 2 อันก็คือตัวนี้ กงล้อเพลิงวายุนะครับซึ่งตัวเนี้ย บางคนก็ใช้เอฟเฟกของเขาเนี่ยคือทุกวินาทีเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตีของสหาย 2% สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 40% ก็คือระยะเวลาผ่านไป 20 วิใช่ไหมแล้วก็เอฟเฟกในส่วนตัวของครอบครองเนี่ยนะครับสังเกตตัวเนี้ยจะเป็นเพิกเฉยต่อ stun คือไม่สนใจ stun 6% ประมาณนี้เนาะ ถือว่าดีแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีคนใช้นะมีคนใช้แต่ว่าเขาจะเล่นเป็นในส่วนตัวของสายเวท summon เน้นสัตว์เลี้ยงตีช่วยแล้วก็ skill อ่ะ จะเน้นไปในทางที่เป็นตัวนี้ ไอตัวเนี้ยแล้วก็เล่นเป็นตัวของเวทลด cooldown เอามาเน้น summon รัวๆ summon รัวๆ summon รัวๆเพราะว่าตัวร่างแยกจะอยู่ประมาณ10วิถูกไหมนะครับ แล้วก็คราวเนี้ยเราก็เล่นแบบว่าไอ้พวก artifact หรือว่าตัวของอันนี้นะครับเป็น damage ของสหาย สหายก็จะตีแรงขึ้นไปอีกเล่นเป็น damage ทั่วไป damage ทั้งหมดแล้วก็ damage สหายอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะแบบว่าลด cooldown 55% ใช่ไหมมันก็จะทำให้ skill อ่ะมัน cooldown เร็วขึ้นด้วยนะครับจาก passive ของนักเวทแสงที่ลด cooldown 30% บวกกับสัตว์เลี้ยงที่เป็น slime เนี่ยนะครับอีกประมาณ 25% เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณ 55% ซึ่งไอตัว skill เนี้ย มัน cooldown 29 วิก็ลดไปอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเน้นเป็นแบบสแปมใส่เนาะเผื่อใครอยากเน้นในส่วนตัวของให้ตัว ไอพวกสหายเนี่ยช่วยโจมตีใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมจะมารีวิวเนี่ยก็คือตัวนี้ สังเกตเอฟเฟกต์ครอบครองคือเพิกเฉยต่อหลบหลีกคือไม่สนใจอัตราหลบหลีก 10% ใช่ไหมแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อเราใช้เนี่ยนะครับ skill ตอนขี่เนี่ยทุกวินาทีเนี่ยจะเพิ่มอัตรา critical 1% นะครับสังเกตว่าเป็น critical ทั่วไปนะเป็น damage ทั่วไปอย่างเดียวนะครับแล้วก็ damage critical พื้นฐานเนี่ยนะ 5% เพราะฉะนั้น 20 วิเนี่ยเราจะได้อัตรา critical 20%แล้วก็อัตรา critical damage 100% นะซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอเนี่ย มันเอาไว้ลง dungeon เอาไว้ PVP เอาไว้ Guild War นะครับเอาไว้ลง dungeon ที่เป็น dungeon ความมืดเนี่ยไม่ได้เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยนานเกินไปกว่าจะเร่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเหมาะกับการลง dungeon ที่ต้องตีบอสนะครับเกิน 20 วิตัวของไปตีตัวแบบถ้าจะให้พูดนะ ตีวานได้ วานได้ ไอตัวเนี้ยไม่ได้แป๊บเดียวตายนะครับแล้วก็หมา ไม่ได้นะครับไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ไม่ได้2วิ แตก สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับอันนี้นะครับอันนี้นะไอตัวทดสอบความมืดเนี่ยแล้วก็ไอตัว ข้ามผ่านเนี่ยนะครับไอตัวหมาสามหัวเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นไอตัวบอสโกเลมตัวเนี้ยนะครับ พระจันทร์ดีสุดนะครับพระจันทร์ผมว่าดีสุดแล้วเพราะว่ามันเป็นอมตะ3วิอ่ะอย่างน้อยได้ยืนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกับตัวของตรงนี้ว่ามันจะมาซื้อมาเนี่ยแล้วเอามาลงเนี่ยนะครับมันจะดีแค่ไหนแล้วก็ข้อดีของตัวเนี้ยนะครับคือเมื่อเราปลดล็อกแล้วใช่ไหม เราได้ status มาเลยนะครับเพิกเฉยต่อหลบหลีกมาเลยแล้วก็ถ้าเรากดขี่นะครับก็อย่างที่บอกได้เอฟเฟกต์ตัวนี้เนาะแต่ว่าคราวนี้ข้อดีของมันคือเราสามารถเอาไปใส่ตัวของที่จอดรถได้นะ เอาไปใส่ที่จอดรถได้นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยสังเกตว่ามันค่อนข้างโอเคอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวนี้ก็คือเฟืองมาด้วยซึ่งไอเทมปกติมันจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก skin เนี่ยมันจะมีโอกาสได้เฟืองซึ่งถ้าเราได้เฟืองมาก็ยาวๆครับสบายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า easy ไปเลยนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะใส่นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวตอนจะนอนเนี่ยผมค่อยเปลี่ยนมาเป็นใช้ตัวของดาบเพราะว่าจะได้ยืนนานๆด้วยนั่นเองอันนี้คือข้อดีอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบในการถอดออกก่อนนะ เดี๋ยวขอถอดตัวของ skin ลองดูนะยกเลิกการขี่ครับ ยกเลิกการขี่แล้วก็ผมขอใส่เป็นตัวนี้ก่อนละกันขี่นะครับ แล้วก็ อันนี้คือเซต skill ของผมผมจะเอาตัวของปลดอาวุธออกนะ แล้วคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวของบวก damage เอาเป็นพายุแล้ว เอาเป็นพายุครับผมจะลองทดสอบในการตีตัวนี้ลองดูนะครับให้เพื่อนๆดูเลย นะครับ ว่าแบบเฮ้ยประมาณ30วิอ่ะไอตัวปัจจุบันผมอ่ะผมตีไอเนี้ยตายหรือเปล่านะครับ ใช้เวลานานหรือเปล่าเนี่ยสังเกตช่วงแรกๆมันเร็วอยู่เพราะว่าเรามี boost damage เนาะมีตัวบวกความเร็ว 30% ใช่ไหมแต่หลังๆเนี่ยอ่ะประมาณเนี้ยประมาณ10ประมาณ10นะประมาณ11วิเกือบตายใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ อัตราคีของผมคือ 42% ถ้าผ่านไป20วิเป็น 60 เปอร์ใช่ไหมแล้วก็อัตราคี damage อ่ะปัจจุบันเนี่ย ตัวคูณcritical damage นะครับเนี่ย critical damage เนี่ยประมาณ 1,300 นะ ถ้าบวกมาอีกประมาณ 100 มันก็จะแรงขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะมาลองทดสอบในการขี่ตัวนี้ดูนะครับอันนี้คือ เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเอฟเฟกต์อัปเกรดยกเลิกใช้อ๋อปัจจุบันผมยังใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้อยู่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เรากดใช้ใช่ไหมแสดงว่าอันนี้คือเป็นการกดใช้เอาใหม่ sorry sorry เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันเป็นการทดสอบที่แบบมันขี่อยู่โอ้โอเคโอเคอันนี้คือทดสอบแบบไม่ได้ขี่นะลองดูนะครับ มีหน้าเมื่อกี้ damage แม่งแรงๆปกติผมจำได้ว่าผมตีไม่ตาย ตีครับ ผ่านไป10วิละ15วิ ประมาณเนี้ย damage ก็พอๆกันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลอง ขี่ใหม่ดูดินะครับลองขี่ใหม่ดูนะครับ ขี่ด้วย เดี๋ยว ขี่ กดขี่ ตัวนี้ก็จะโดนถอดออกอันนี้กดขี่ อันนี้ก็จะโดนแสดงว่าอันนี้มันเป็นรูปลักษณ์แล้วก็กดใช้เอฟเฟกต์ครับ ถ้าเรารีวิวเนี่ยเราก็จะแบบต้องใช้ตัวนี้ด้วยโอ้โหมีอัปเกรดสูงสุดถึง5ดาวนะ สังเกตพลัง อัตราคีพื้นฐานคือ 1% ถ้าอัพสูงสุดเนี่ย 1.5 นะครับแสดงว่าเราก็สามารถปลดล็อกไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราขี่แล้วเดี๋ยวเราลองมาลงใหม่ซิว่ามันมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าผ่านไปประมาณ20วินี่คือเรียบร้อยครับคืออัตราคีมันเต็มเปี่ยมอะนะ ประมาณนี้ผ่านไป10วิ ซอยครับซอยอู้ damage เป็นแสนล้านแล้วนะตอนนี้นะครับ ผมว่าก็ไม่ค่อยต่างนะอันนี้รีวิวตามตรงนะผมมองว่าไม่ค่อยต่างว่ะต่างกันแบบแค่เห็นได้แป๊บเดียวแบบนิดเดียวจริงเพราะว่าอย่างที่บอกอัตราคี40ไป60ใช่ไหมแล้วก็อัตราคี damage 100เนี่ยผมมองว่าเยอะนะแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เดี๋ยวลองตีระดับที่มันสูงขึ้นไปอีกดูซินะครับ เดี๋ยวลองดูเลยลองเล่นไปเรื่อยๆดูจนกว่าไอตัวขี่ดาบของเราจะไม่ผ่านนะแล้วไปเปรียบเทียบกับตอนที่ไม่ได้ขี่ดาบดูซิเพราะว่าเมื่อกี้คือแม่งไม่ต่างเลย15วินะครับ10วิ สังเกตว่าแบบเฮ้ยพอมันเป็น10วิสุดท้ายเนี่ยอันนี้เริ่มแรงแล้วเพราะว่าอัตราคี damage เราแรง ลองตัวนี้ดูดิ คือผมกะว่าจะเล่นตัวดาบเนี่ยเอาเป็นธนูมาเน้นผ่านด่านเป็นหลักเลยนะครับก็เลยต้องเล่นตัวนี้แต่ว่าถ้าใครเล่นเป็นสาย skill อ่ะผมแนะนำว่าเก็บซื้อตัวของก้อนเมฆก็ได้เดี๋ยวเราไปรีวิวก้อนเมฆอีกทีหนึ่งนะว่าก้อนเมฆมันดียังไงคือมันได้อัตราคีมาเลยอ่ะเพียวๆ 10% ของ skill นะผมมองว่าดีนะ ประมาณเหลือ9วิเนี่ยเกือบตายแล้ว เหลือเวลาประมาณ4วิถือว่าทำได้ดีครับ ระดับ120ครับ ถือว่าผ่านได้ไกลอยู่นะเพราะว่าปกติผมไม่ผ่านเลยนะครับเล่นไม่ผ่านเพราะว่าตีบอสไม่ตาย แสดงว่าตอนนี้ก็คือถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็ผมมีตัวของข้างหลังด้วยอ่ะไอตัวพัดอ่ะยิ่ง combo แม่ง damage combo มันจะยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นถ้า stack ครบ60เนี่ย damage combo แรงขึ้น 30% เลยนะครับ อันนี้เริ่มตึงแล้ว เริ่มตึงแล้วจะผ่านไหม น่าจะผ่านเหลือประมาณ2วิป่ะ ผ่านไหมผ่านเหลือ1วิโอเค แสดงว่าระดับโอ้อันนี้คือระดับสูงสุดคือ120ใช่ไหมแสดงว่าสูงสุดคือระดับ120แล้ว นะครับสูงสุดคือระดับ120ใช่ปะ สูงสุดแสดงว่าผมสามารถผ่านมาสูงสุดได้แล้วเดี๋ยวผมลองแบบลองไม่ใส่ดาบดูดิในระดับ120โหแสดงว่าตันแล้วตอนนี้ ถ้ามันไม่ต่างเนี่ย ถ้าลองรีวิวแล้วไม่ต่างผมจะแนะนำว่าให้เก็บซื้อตัวของก้อนเมฆนะเพราะว่าก้อนเมฆนี่คือมันค่อนข้างโอเคอยู่นะ เหลือประมาณ2วิตายใช่ไหมเหลือประมาณ2วิตายเหมือนเดิมนะครับแสดงว่าเราผ่านแล้วถ้างั้นผมจะขอ ยกเลิกการใช้ยกเลิกการขี่นะแล้วก็ไปขี่ไอ้ตัวเนี้ยนะครับธรรมดาเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายกเลิกเอฟเฟกต์มันแล้วนะครับยกเลิกเอฟเฟกต์มันแล้วเพราะฉะนั้นลองดูซิมีความต่างไหม มีความต่างหรือเปล่าถ้าไม่ต่างก็โอ้โหไม่ต้องเอานะครับไปรอเอาอันอื่นดีกว่า รอก้อนเมฆเนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเพราะก้อนเมฆนี่คือถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าเอฟเฟกต์มันคือบวกพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะเป็นเอฟเฟกต์ครอบครองนะแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนขี่คือบวกอัตรา cri skill 10% แล้วก็เมื่อติด cri skill อ่ะมันจะบวกอัตรา cri skill มาอีกประมาณ20 เปอร์ต่างเห็นได้ชัดสังเกต เห็นได้ชัดต่างกันประมาณ 20% เนี่ยของเลือดเนี่ยถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะเลยอ๋อแสดงว่าถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ไอตัวนี้ สัตว์ขี่ก้อนเมฆเนี่ยนะครับก็คือถ้าเราได้มาครอบครองเนี่ยพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 10% แม่งโคตรโหดนะโคตรโหดนะเอฟเฟกต์ครอบครองไอ้บวกพลังโจมตี 10% นี่โกงมากแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนขี่นะครับก็คือเพิ่มโจมตี critical skill 10% หลังกระตุ้นโจมตี critical skill นะครับ เพิ่มโจมตี 20% ต่อเนื่อง 5 วิอันเนี้ย คือดีเลยนะสำหรับสายเวทเนี่ยอัตรา cri skill คือมันหายากมากแล้วถ้าบวก damage ตัวของโจมตีมาเลย 20% น่ะคือมันโอเคมากเพราะว่าสาย skill นี่คือ damage ยิ่งเยอะแม่งยิ่งแรงนะครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยถือว่าโอเคมากแล้วก็เผื่อใครไม่รู้ในอนาคตมันจะมี slime มันจะมี slime ซึ่งไอตัว slime เนี่ยโคตรดีเพราะว่าถ้าเรายิ่งเลือดลดประมาณ 15 30 45 60เลือดยิ่งลดอะเอฟเฟกเราจะยิ่งดีขึ้นบวกพลังโจมตีได้รับ damage น้อยลงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นไอตัว slime อะไอตัวอีกตัวหนึ่งอะจะเอามาไว้ PVP เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเก็บไอตัวเนี้ยนะครับคำสั่งขี่ทะยานเนี่ยให้ครบประมาณ 20เพราะว่ามันจะเป็นระดับสีชมพูเหมือนกันรอซื้อ slime นะครับเพราะว่ามันเอาไว้ PVP ไอตัวเนี้ยผมเอามาไว้ลง dungeon ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือเราลงเนี่ย ความต่างเนี่ยเลือด monster เหลือประมาณ 20% เนี่ย ผมว่าต่างนะกับเราขี่ตัวของไอตัวดาบอะเราเหลือเวลาประมาณ2วิมอนตายใช่ไหม แต่ว่าไอเนี่ยเหลือระยะเวลาแบบโหหมดเวลาแล้วอะแต่ว่าเลือดมันยังเหลือประมาณ 20 เปอร์อะผมก็ว่ามันค่อนข้างต่างกันอยู่แล้วก็อย่างที่บอกคืออัตราคีมันเน้นดวงนะสังเกตตอนนี้ก็เกือบตายเหมือนกันเห็นไหม เกือบตายเหมือนกันแสดงว่าโอกาสคลี40 เปอร์เนี่ยก็เน้นดวงตายไหมตาย ไม่ผ่านหมดเวลาก่อนแสดงว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ถือว่าดาบเนี่ยโอเคนะครับแต่อย่างที่บอกถ้าใครอัตราคีสูงๆหน่อยเนี่ยก็ถือว่ามีผลอย่างเช่นผม42เงี้ยบวกไปอีก 20% ก็เป็น60ใช่ไหมแต่ใครอัตราคีประมาณ50 เปอร์อย่างเงี้ยโหบวกอีก 20% เป็น70 เปอร์เนี่ยผมมองว่ายาวๆนะแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าเราเอาไปตีวานเนี่ยเอาไปตีวานนี่ยืนได้ประมาณแบบ10 นาทีอ่ะยังไงแม่งก็คุ้มนะครับเพราะว่าอัตราคี damage เพิ่มขึ้นมาเลย100 เปอร์ใช่ไหมแล้วก็อัตราคีเพิ่มขึ้นมา20 เปอร์คือยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครบิวให้ยืนวานได้ประมาณ10 นาทีอ่ะถือว่าโอเคเนาะแต่อย่างที่บอกถ้าเทียบกับบอสตัวอื่นอย่างเช่นบอสหมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแป๊บๆก็ตายใช่ไหมไม่โอเคนะที่จะลงไอ้ตัวนี้นะครับไม่โอเคเหมือนกันแล้วก็ไอ้ตัวบอสตัวนี้นะครับไม่โอเค3บอสตัวนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อะไปเล่นพระจันทร์แต่ว่าบอสตัวเนี้ย ใครยืนได้10 นาทีเนี่ย ยังไงก็เป็นดาบเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับยืนยาวๆหลักๆก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าถ้าใครจะเก็บไว้ เก็บแต้มอะนะครับเก็บแต้มเนี่ยไว้รอแลกตัวนี้ที่มันบวกพลังโจมตี 10% เลยผมว่าก็โอเคเหมือนกันนะโอเคเหมือนกันเพราะว่าตัวเนี้ย เอามาเล่นสาย skill เอามาไว้ Guild War ก็ได้เอามาไว้ PVP ก็ได้ หรือใครจะเก็บรอ slime เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะถ้าผมชนะอันดับ20ทุกรอบเนี่ยผมต้องเก็บประมาณ2 เดือน <laughs> ประมาณ 2 เดือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้แม่งอีกนานนะครับบอกเลยว่าอีกนานเพราะฉะนั้นก็ยาวๆรอต่อไปนะครับเนาะไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหนนะอาจจะมาอีกประมาณเดือนหน้านะผมก็รอยาวๆปัจจุบันเนี่ยสัตว์เลี้ยงฟรีจะมีประมาณ4ตัวของเซิร์ฟจีนนะครับก็จะเป็นกรงล้อเป็นดาบเป็นเมฆแล้วก็เป็นสลามนั่นเองหลักๆจะประมาณนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าใครจะเก็บเอาเมฆเนี่ยก็ไม่เสียหายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครเล่นธนูเนี่ยผมมองว่าก็จำเป็นแล้วกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันไม่ชอบก็รอเมฆดีกว่านะครับเนาะเพราะว่า damage เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยเพราะว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอาไป PVP เนี่ยบอกตามตรงนะผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันยืนได้ไม่ถึง20วิหรอก PVP เนี่ย10วิฆ่ากันตายแล้วแป๊บเดียวอันนี้รีวิวตามตรงเลยนะครับถ้าเอาไป PVP เนี่ยผมว่าก้อนเมฆคุ้มกว่านะ ก้อนเมฆคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าติด cri skill นาทีโป้งเดียวเนี่ย damage เพิ่มขึ้น20 เปอร์เลยเรียบร้อยนะครับชนะแน่นอนนะครับเนาะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ